ขอดังๆเพราะไหมจ๊ะ เพราะขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอบคุณค่ะ พ่อแม่เวลาหนูไปงานต่างจังหวัดเนี่ย ขอบคุณค่ะ เวลาหนูไม่ถือไมค์เนี่ย หนูก็พูดเนอะ แต่พอหนูแบบพูด หนูอ่ะเขาจะพูดหนูจะพูดว่ายังไงดี ถ้าเกิดว่าเวลาหนู จับไมค์ขึ้นมาแล้วอ่ะ หนูก็จะแบบพูดกลางไปอัตโนมัติโดยที่ไม่ได้พยายามที่จะพูดกลางด้วยนะคะ แต่ว่าพอแบบพ่อแม่เขาถามว่าแบบทำไมหนูพูดเหน่อจัง หนูก็บอกว่าหนูคนเมืองกาญ หนูคนสุพรรณ คนเมืองกาญบ้านใกล้กันเขาก็พูดเน่อ พอหนูบอกว่าทำไมมาช้า หนูก็บอกว่า รถหนูตกกระลุกมาเรื่อยเขาก็บอกว่ากระลุกคืออะไรลูก หนูก็อธิบายไม่ถูก หนูก็บอกว่าเนี่ยมันคืออะไรคะแม่ที่แบบ เป็นหลุมเป็นบ่อลงไปอะไรอย่างนี้นะคะ ที่ตามถนนเขาไม่รู้จักค่ะรถตกกระหลุก แล้ววันนั้นหนูเรียนอยู่คุณครูใช่ไหมหนูว่ากวาดห้องใช่ไหมหนูก็บอกว่าเฮ้ยเพื่อนหยิบไอ้นี่หน่อยเขาเรียกอะไรนะคะ วุ้นเต้ว <laughs> แต่ว่าคุณครูบอกวุ้นเต้วคืออะไร รู้จักแต่ที่ตักผงขยะใช่ไหมคะ แล้วบอกว่าวุ้นเต้ว แล้วก็ตกรถตกกระหลุกเขาก็ไม่รู้จักนะคะ รถสาลี่เขาก็ไม่รู้จักค่ะเขาก็รู้จักแต่บ้านเรา รถสาลีบ้านเราบ้านอื่นเขาเรียกว่าอะไรคะแม่ รถเข็น อ๋อใช่ค่ะ ใช่ไหมรถเข็น แต่ว่ารถบ้านเราก็เรียกรถสาลี่ แล้วเวลารถตกหลุมก็เรียกรถตกกระหลุก อะไรอะคะ ทำไมเป็นงั้นนะคะแม่ <laughs> ก็หนูก็ภูมิใจแหละค่ะ ที่เป็นคนเมืองกาญ แล้วก็สุพรรณบุรีก็เป็นดินแดนของราชินีลูกทุ่ง แล้วก็คุณพ่อ สายัน คุณพ่อสายันนะคะ ก็คนสุพรรณทั้งนั้นเลย พ่อไวยพจน์ด้วย พ่อสอนเพชรด้วย นี่สอนสุพรรณโชว์นี่นะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นครูบาอาจารย์ของหนู หนูดีใจทุกครั้งนะคะ ที่ได้ นำบทเพลงของพ่อครูแม่ครูนะคะ มาร้อง รับใช้พ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงนะคะ หนูภูมิใจทุกครั้งค่ะ หนูขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากเพลงส่งกำลังใจให้ครอบครัวพี่ทหาร ตอนนี้